วัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปนาบ่ได้ดอกจ้ามื้อนี้ฝนตก แล้วเบิ่งนะพี่น้องตกบักแฮงเลยจ้า ฝนตกบักแฮงเลยไปก็บ่ได้แล้วจ้านี่ ที่แรกว่าสิไปเสียหญ้ามัน คนงานก็เป็น10จ้า บัดนี้ฝนตก ไปบ่ได้เลยจ้าบาดนี้ บรรยากาศ สิมาถ่ายบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ฝนตก มืดจักหน่อยเด้อจ้าเข้ามาข้างในบ้าน สิไปถ่ายบรรยากาศหลังบ้านให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้บักหลานอนตอนนี้ มารวย มารวย นอนเหรอลูก ไม่ต้องลุกลูกเอานอนจ้ะนอนนอนนอน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมง่วงนอน ผมอยากนอนฝนตกอากาศเย็นดีปานนี้ ผมอยากนอน ปวดนะ อันมื้อเช้าอันแม่ต้มปลาทูให้กินจ้าต้มปลาทูกับข้าวเจ้าผสมกันเนาะ มารวยบ่ค่อยมักกินปานใดจ้ามารวยมักกินพวก ไก่พวกหมูพวกเนื้อ ปลาทูนี่ส่วนมากหมามันสิมักกินเนาะ แต่ว่าหมาตัวนี้ บัดมักกินนั่น พวกเนื้อสัตว์แม่จ้า ยำใส่ข้าวเหนียวให้มันกินมันมักมักมื้อวานมันกินว่าซั่น ยำมันใส่อันข้าวเหนียว ยายทอดหมูมาก็เลยยำให้กินลองเบิ่งกินดีดี นอนสนุกบักหลานอนเด้อ นอนเด้อ กวน เอ้ยกวนแม่ยังขึ้น เบิ่งพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านจ้า ฝนก็ตกคักตกแน่ คอกงัว ย่างไปเบิ่งก็มีก็บ่เปียกปานใดดอกจ้าพี่น้อง พากันยืนกินหญ้า เอาหญ้าให้กินเมื่อเช้านี้ บรรยากาศ จ้ะ ฝนตกแฮงคัก มื้อนี้ก็หยุดอีกมื้อละจ้าพี่น้อง มื้อนี้หยุดบ่ได้ไปไสละมื้อนี้ฝนตกแฮงคักปานนี้ อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า มาถ่ายบรรยากาศอันฝนตกให้พี่น้องป้องปายเบิ่งซื่อดอกจ้า สุดท้ายนี้ท้ายสุดก็ขอขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดติดตามให้เด้อจ้า เอาไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า